ครับวันนี้เราก็จะมาดู สูตรสมุนไพรไล่เพลี้ยกันเพราะว่าสวนของเรา ตอนนี้เพลี้ยลงเดี๋ยว คุณพี่เขาจะ มาบอกวิธีการทำสมุนไพรไล่เพลี้ยกันนะครับในขวดนี้ก็จะเป็น สมุนไพรที่คุณพี่เขาทำไว้คุณพี่ครับในขวดนี้มีส่วนผสมอะไรมั่งครับในการทำสมุนไพรไล่เพลี้ยครับ
ก็มี <coughs> ตะไคร้ ทุบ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 ใส่แล้วก็มีกระเทียมหอมพริก โขลกให้เข้ากันแล้วก็ <coughs> เอามาใส่ไว้ในนี้ แล้วก็มีน้ำส้มสายชู แล้วก็เหล้าขาว ผสมลงไปในอัตราส่วนก็ใกล้ๆเคียงกันครับ
อัตราส่วนประมาณ1 ต่อ 1ได้ไหมครับ
ได้ครับประมาณนั้นนะครับ
ใช่ไหมครับหมักไว้นานไหมครับกว่าจะเอาออกมาใช้ได้
ก็ประมาณ3 วัน 4 วันนะครับ
3 ถึง 4 วันก็สามารถที่จะเอามาใช้งานได้ใช่ไหมครับ
ครับ
คุณพี่ครับลอง บอกวิธีใช้หน่อยครับว่าใช้ยังไงครับ ส่วนผสมผสมกับน้ำยังไงในอัตราส่วนเท่าไหร่ครับ
ก็น้ำประมาณ1 ลิตร ก็ผสมนี่สักประมาณครึ่งแก้ว
ประมาณครึ่งแก้วนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
คุณพี่ผสมให้ดูหน่อยครับ ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ประมาณนี้นะครับ
แล้วเราทำยังไงต่อครับผสมกับน้ำเปล่าใช่ไหมครับ
ก็น้ำเปล่า1 ลิตรประมาณ
อ๋อน้ำเปล่าก็เป็นในขวดนี้นะครับ
ครับผม
1 ลิตรประมาณลิตรหน่อยๆใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็นำสมุนไพรที่เรา ผสมไว้เอาไปลงผสมกับน้ำเปล่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็เทลงไปเลยครับ หลังจากนั้นก็ เขย่าให้เข้ากัน กับน้ำ แล้วก็เอาไปฉีดพ่นตามต้นไม้ที่เราจะฉีดครับ
อันนี้คืออัดลมเข้าไปใช่ไหมครับ
อัดลมครับ ครับ
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการฉีดกันครับ
เราก็จะฉีดให้ทั่วครับ
ตอนนี้พี่เขากำลังฉีดน้ำสมุนไพร ที่ผสมกับน้ำแล้วเพื่อ ไล่แมลงหรือว่าไล่เพลี้ยที่มาเกาะต้นมะเขือพวง ในสวนแห่งนี้นะครับ ตอนนี้กำลังทำการฉีดอยู่ เห็นไหมครับ จะมีเพลี้ยตัวขาวๆบินออกมานะครับ อันนี้คือเป็นศัตรูของพืชผักสวนครัวเราอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องหาวิธีกำจัด ไม่ให้มาทำร้ายพืชผลของผักสวนครัวเรา อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นการไล่แมลงอีกวิธีหนึ่งของสวนแห่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ